เด็กชายอายุ แปด ปีชื่อแอลันกำลังเล่นอยู่กับครอบครัวที่ชายฝั่ง เขากำลังวิ่งเล่นบนกระดานบอร์ดไม้ท่ามกลางน้ำใส ตาของเขาเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นเขาเห็นมือเล็กๆของเด็กหญิงคนหนึ่งที่อายุเท่ากับเขา ทั้งสองจับมือกันใต้ผิวน้ำ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ เด็กหญิงหายใจใต้น้ำได้ แอลันพยายามช่วยเธอขึ้นมา และเมื่อพาเธอกลับขึ้นบอร์ดเด็กหญิงเศร้าและอึดอัด เหตุการณ์นั้นทำให้เขาจดจำตลอดชีวิต แอลันเติบโตขึ้น และเหตุการณ์ในวัยเด็กกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เหมือนฝัน เพราะไม่มีใครเคยเห็นเด็กหญิงคนนั้นนอกจากเขา ชีวิตของแอลันค่อนข้างธรรมดาและไม่ตื่นเต้น แม้เขาจะมีแฟนสาวแต่ความสัมพันธ์กลับจบลงด้วยการเลิกรา เมื่อแอลันเติบโตขึ้นเขาตัดสินใจออกจากบ้าน หลังจากเลิกรากับแฟนสาวเขาขับรถไปไกลกว่า สามร้อย ไมล์ ไปยังฝั่งอื่นของไทย ที่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนรอคอยเขาอยู่ ระหว่างทางแอลันต้องเผชิญกับอุปสรรค เรือของเขาเสียกลางทะเล เขาต้องลงไปในน้ำเพื่อตรวจสอบ และที่นั่นเขาเจอเด็กหญิงคนนั้นอีกครั้ง เด็กหญิงที่เขาเคยพบในวัยเด็ก แต่ครั้งนี้เธอเป็นนางเงือกที่สวยงามและลึกลับ แอลันพยายามเข้าใกล้แต่เด็กหญิงไม่พูดอะไร เธอแค่ลอยน้ำและจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ โลกของแอลันเริ่มสับสน เขาเริ่มตั้งคำถามว่า เด็กหญิงคนนั้นเป็นจริงหรือเป็นเพียงภาพหลอนจากความทรงจำ นักวิทยาศาสตร์พยายามเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เด็กหญิงเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน แอลันต้องตัดสินใจ จะตามหาเธอหรือปล่อยให้เป็นเพียงความทรงจำ หลังจากเหตุการณ์กลางทะเลแอลันตามเด็กหญิงไปยังเมืองใหญ่ เด็กหญิงปรากฏตัวที่ห้างสรรพสินค้าบลูมิงเดลเอส เธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายแต่มีความงดงามลึกลับ เธอขึ้นแท็กซี่โดยไม่ใช้เงิน แอลันพยายามติดตามและสังเกตการณ์ เด็กหญิงเริ่มเดินสำรวจร้านค้า ซื้อเสื้อผ้าและดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แอลันมองจากระยะไกล เขารู้สึกเหมือนเข้าใกล้ความลับที่เคยเห็นในวัยเด็ก แต่เด็กหญิงยังไม่เปิดเผยตัวตน และพูดจาเพียงน้อยนิดกับเขา ความตื่นเต้นของแอลันเพิ่มขึ้น เขาเริ่มสังเกตการกระทำของเธออย่างระมัดระวัง และรู้สึกได้ว่าเธอแตกต่างจากมนุษย์ปกติ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความลึกลับและเสน่ห์ เขารู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต แอลันติดตามเด็กหญิงอย่างระมัดระวัง เขาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเธอ และเริ่มรู้สึกความผูกพันทางอารมณ์ ทั้งสองเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น เธอยังคงลึกลับแต่เริ่มเปิดใจเล็กน้อย ในตอนกลางคืนทั้งสองกลับไปที่บ้านแอลัน เด็กหญิงและแอลันนั่งเล่นริมสระน้ำ พวกเขาพูดคุยหัวเราะ และเริ่มสร้างความรักที่เติบโตจากความลึกลับ แต่ความลับของเด็กหญิงยังคงเป็นปริศนา เธอเป็นนางเงือกมีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ แอลันพยายามเข้าใจเธอ และให้คำมั่นสัญญาว่า เขาจะปกป้องเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความรักและความเชื่อใจค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่เรื่องราวยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอันตราย เพราะโลกภายนอกไม่เข้าใจความลับของนางเงือก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความลับของเด็กหญิง พวกเขาพยายามจับตัวเธอไปเพื่อทำการวิจัย แอลันและเด็กหญิงต้องหนีออกจากบ้าน ทั้งสองวิ่งผ่านเมืองและสระน้ำ เด็กหญิงใช้ความสามารถพิเศษใต้น้ำเพื่อช่วยตัวเองและแอลัน นักวิทยาศาสตร์พยายามไล่ตามอย่างไม่ลดละ แอลันพยายามปกป้องเด็กหญิงอย่างเต็มที่ ความตื่นเต้นและความอันตรายทวีความรุนแรงขึ้น พวกเขาต้องหาวิธีรอดชีวิตจากผู้ตามล่าที่แข็งแกร่ง และต้องหาที่ปลอดภัยที่ไม่มีใครรู้จัก ในที่สุดพวกเขาพบสถานที่ลับ ซึ่งเด็กหญิงสามารถอยู่ได้โดยไม่ถูกนักวิทยาศาสตร์รบกวน แอลันและเด็กหญิงได้เวลาพักใจ แต่พวกเขารู้การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว ทั้งความรักความลึกลับและความอันตรายกำลังพาไปสู่จุดสุดยอดของเรื่องราว แอลันและเด็กหญิงเผชิญหน้ากับนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์พยายามควบคุมเด็กหญิงแต่เธอใช้พลังใต้น้ำหลบหนี แอลันกระโดดเข้าช่วยและทั้งสองหนีออกมาอย่างปลอดภัย ความรักและความไว้วางใจของทั้งสองแข็งแรงยิ่งขึ้น เด็กหญิงเปิดเผยตัวตนทั้งหมดต่อแอลัน เธอคือนางเงือกที่สามารถอยู่บนบกและใต้น้ำได้ ทั้งสองสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันและปกป้องความลับนี้ นักวิทยาศาสตร์พ่ายแพ้และไม่สามารถเปิดเผยความลับได้ ในที่สุดแอลันและเด็กหญิงกลับไปยังบ้านของเขา ความรักของทั้งสองเติบโตเต็มที่ พวกเขาได้เรียนรู้ว่า แม้โลกจะเต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย แต่ความรักและความเชื่อใจกันสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้